เข้าใจกฎนี้นะคะ รับรองแน่เลยค่ะ ว่ามันจะทวีความสำเร็จของคุณอย่างแน่นอน มันเป็นกฎทองของจักรวาลแห่งนี้เลยนะคะ มนุษย์เราทุกคนเกิดมานะคะ มีความปรารถนา อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากประสบความสำเร็จ แต่คุณรู้ไหมคะ กฎที่ปกครองหรือครอบคลุมจักรวาลนี้ คือกฎของการแลกเปลี่ยนนะคะ ครูอยากจะบอกว่าจิตวิญญาณของเรา เวลาที่เราตั้งจิตนะคะ ที่เราอยากจะได้อะไรนะคะ เราเองที่เป็นคนกำหนดเงื่อนไขในการแลกเปลี่ยนนะคะ ว่าเรานะคะมีความปรารถนาอะไร แล้วเราจะใช้อะไรในการแลกเปลี่ยน ครูยกตัวอย่างนะคะ กรณีเคสของครูเอง ไม่ใช่กรณีใครอื่นนะคะ กรณีของครูในวันที่ครูนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากเห็นเงินล้านนะคะ ตัวครูเองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรม แล้วก็ถือศีลห้านะคะ ทุกวัน ส่วนวันพระถือศีลแปดนะคะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรม แล้วก็ช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น แล้วก็ได้สิ่งที่ปราร